น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าจัดชุดหน้าดินมูลค่า 2,000 บาทนะครับก็จัดให้เลยนะครับลูกค้าบอกว่าชอบรอกสีแดงนะครับแต่ว่าคันเนี่ยหาสีแดงให้แล้วมันไม่มีสีแดงก็เลยจัดเป็นแบบสีโทนสีออกน้ำตาลน้ำตาลให้ตัวนี้นะครับจะเป็นด้ามก๊อกนะครับด้ามก๊อกแบบนี้ตัวนี้จะเป็น7ฟุต weight 12 23 LB นะ12ถึง23 ปอนด์นะครับตัวนี้ด้ามก๊อกสวยมากนะครับ ตัว blank เนี่ยพวกนี้จะเป็น blank เป็นไฟเบอร์นะครับ blank เป็นไฟเบอร์ก็จะมีความเหนียวระดับหนึ่งนะครับราคาคันพวกนี้มันจะไม่แพงครับมันจะถูกเพราะว่าลูกค้าเป็นในเรื่องที่ราคารอกไปแล้วนะครับเราก็เลยต้องมาลดที่เรื่องของราคาคันนะครับทั้งหมดเนี่ยชุดนี้มันราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะเป็นรอก Shimano Sienna นะครับเบอร์ 3,000 นะครับ Sienna เบอร์ 3,000 ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับคันและบิดลำซิ่งเป็นด้ามไม้ก๊อกราคาอยู่ที่ 400 บาทนะครับ สาย N Big Game ตัวนี้เป็นเบอร์736 ปอนด์16 กิโลแล้วน้ำหนักได้16 กิโลเลยนะครับราคาอยู่ที่65 บาทนะแล้วก็รำนะครับรำคั่วและรำไม่คั่วนะครับถุงละ25 บาทนะครับถุงละ25 บาท เม็ดโฟม 5 บาท หัวเชื้อลุงพรนะครับตัวนี้กลิ่นหอมมากนะครับ55 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใช้แทนเม็ดโฟมได้นะครับเนี่ยใช้แทนเม็ดโฟมได้30 บาท ทุ่น3ขนาดนะครับทุ่นมีให้3ขนาดเลยนะครับ25 บาท กิฟลูกหมุนเบอร์4 30 บาท ลูกปัด5 บาท ตะกั่ว50 บาทนะครับตะกั่ว50 บาท แล้วก็ตะกร้อนะครับตะกร้อตัวนี้เป็นตะกร้ออย่างดีนะของนินจานะครับตัวนี้เบ็ดไม่หลุดแน่นอนนะครับมีตัวเบ็ดด้านล่าง1ตัวแล้วก็เบ็ดด้านข้าง2ตัวนะครับเบ็ดด้านข้างก็คือเบ็ดด้านบน2ตัวแล้วก็ล่างห้อยท้าย1ตัวนะครับอันนี้มัดดีครับแน่นไม่หลุดแน่นอนมีเบอร์5 7 9 11นะครับอันละ25 บาททั้งหมด4อันก็100 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งนะบอกเลยว่าโดนค่าจัดส่งไม่ไหวนะครับใส่ท่อใส่อะไรด้วยอีก100 บาทนะครับนะต้องแพ็คใส่ท่อ PVC แล้วก็ส่งอย่างดีนะครับอีก100 บาทนะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็เราก็มีสติกเกอร์แถมเพิ่มให้นะครับเป็นสติกเกอร์ของทางร้านแบบนี้นะครับได้ทุกแบบเลยนะครับเป็นเสร็จแล้วเซตนี้นะครับจัดไปในมูลค่า 2,000 บาทนะครับก็ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจนะเข้าใจในที่นี้คือว่าจัดชุดเนี่ยรบกวนโอนก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ว่างจริงไม่ว่างมานั่งเลือก ส่งรูปให้ลูกค้าดูจริงๆแต่ถ้าลูกค้าโอนแล้วเนี่ยเรามีเวลาให้ลูกค้าแน่นอนนะครับต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับทำไมต้องโอนก่อนเพราะว่าเราบอกเลยอย่างที่ว่าเราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับลูกค้าจ๋านะครับเดี๋ยวไว้ให้เบียร์มีลูกน้องก่อนแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดการให้นะครับลูกค้าจะดูสักกี่ร้อยกี่พันชุดก็ได้นะครับหรืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับลูกค้าไม่รู้ว่าจะเลือกชุดยังไงน้าเบียร์มีอัลบั้มครับจัดชุดไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับทำเป็นอัลบั้มไว้ให้เลยจัดชุดนะครับกดเข้าไปที่อัลบั้มปั๊บก็จะเจอคลิปมากมายเลยตอนนี้มี70 กว่าคลิปแล้วลูกค้าก็ลองเลื่อนๆดูแล้วกันนะครับจัดชุดเนี่ยบอกก่อนว่า แต่ละชุดเนี่ยจะได้สินค้าได้ของเนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันหรอกนะเพราะว่าเราจะให้ตามงานที่ลูกค้าตกนะครับให้ตามงานที่ลูกค้าตกนะแบบว่าเฮ้ยน้าเบียร์ผมไม่เห็นได้นี่เลยผมไม่เห็นได้นั่นเลยไม่เห็นเหมือนชุดนี้ไม่เห็นเหมือนชุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะจัดให้ตามงานที่ลูกค้าตกแล้วกันเนาะนะครับก็อันดับแรกโอนเงินแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดกันว่าจะเอารอกเอาคันเอาอะไรยังไงนะครับขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เลยครับ